มีนักข่าวชาวต่างชาติเขารอสัมภาษณ์อยู่ว่างั้นก็<ม>เลยจะได้กลับไปอ้าวมงคลอันนี้ไลฟ์ไลฟ์แล้วนะครับไลฟ์แล้วครับอาจารย์ จเจริญทายามเช้าตีห้าสามสิบนาทีกลับมาพบปะพูดคุยกันพอดอีช่วงเช้าเนะาะยติธรรมก็คอมเมนต์เข้ามา,าช่วงปีห้า ก็เป <ane> ็นช่วงเวลาอีกช Fl <away> ่วงเวลาหนึ่งที่ญาติธรรมเขาได้มีโอกาสสดับเ็าเลยถามถ้าอาจารย์ไล่ไหมั้ยวั้นผมจะรอฟังว่ารั้นเ๋อมีคนรอฟังก็ได้เลยเดี๋ยวถ้ามันเป็นประโยชน์เนะ ถ้ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคนก็เลยวันนี้ก็เลยกลับมาพบปะกันในเวลาเช้าเมื่อวานได้นั่งคุยกับอาจารย์วุฒนะิอาจารย์วุฒินี่ท่านเป็น ภาาปฏิบัติเข่งคัดมากอาจารย์วุฒิท่านสละพื้นที่ที่เป็นมรดกของท่าน,นที่พ่อกับแม่ให้มาหกไร่นะที่ทุ่งหลวงทองเนี่ยท่านสละให้เป็นวัดมุงคนไปนอนที่ไหนมาแล้วท่านก็ออก ปฏิบัติอย่างอย่างเข่งคับอย่างจริงจังด้วยหวังความปรารถนาพ้นจากทุกข์ด้วยเหตุที่ว่าท่านเคยโดนอุบัติเหตุในการก่อสร้างโดนลูกหมูตัดขาเหมือนกับมันมีความผิดพลาดทางเทคนิคกนะันนะทุกคนจะมาหาเหรอ

ท่านก็ได้ไปศึกษากับครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ทางภาคอีสานบ้านเราวน่นแหละนะทีนี้ท่านก็เลยเล่าประสบการณ์ให้ฟังแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟังเดินทางไปนะไม่ใส่รองเท้าท่านว่า <laughs> เราก็ว่าเราปฏิบัติเข่งว่าง,งั้นเราก็ว่าเราเก่งกว่าคนอื่นเราเข่ง,ง,งเห็นคนอื่นไม่เข่งคัดเหมือนเราเราเข่งคัดเราเก่งกว่าคนอื่นว่าง,งั้นไปเจอคนที่เขาไม่สำรวมว่า เราสำรวมเราเข่งคัดกว่าคนอื่นว่างั้นแต่ใครจะรู้ความจริงข้างในใจของเราว่างั้นทำยังไงนะลิงหลอกเจ้าทำว่าลิงหลอกเจ้าะน่าคิดนะอท่านพูดเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของท่านท่านนั่งพูดคุยกันไม่ค่อยได้คุยกันนานแล้ว ว่าได้เจอกันก็นเลยได้นั่งคุยกันแต่ว่าต่อหน้าทำเป็นเข่งคัดว่างนันทันว่าขึมแต่ใครจะรู้อ่ะบางคน <c oughs> ไ,ไหนว่าหาแล้วโอ้ <c oughs> ไม่ได้เจอกันเลยเมื่อคืนนี้โบรไบเอก ให้ไปนอนที่กุฏิคนเยอะไม่เจอกันใช่ไหมโอ้ต้องเสมองหาทั้งคืนเ <c oughs> <c oughs> อยู่ไหนนะ <c oughs> ตอนฉันข้าวท่านวายไงนะตอนฉันข้าวอะไรนะทาทาขึม้มใช่ไหมตอนฉันข้าวอาตอนฉันข้าวทาเข่งขึมว่างั้นพอตอนกลับหิวตอนฉันตอนกลับหิวซะแล้วอ๋อนะเขาบอกว่าไม่จับตัง เขาถวายเป็นใบปรนามาแต่ในใจเนี่ยเยกี่บาทใจวุ่นวายมากใจจ้องเอยกี่บาทกี่บาทเนี่กลับถึงวัดไอ้ซองอยู่ไหนซองอยู่ไหนท่านพูดเป็นธรรมนะพูดอย่างนี้ท่านพูดพอพ,อ,พอท่านเห็นโทษเหล่านี้กับตัวเอง ท่านว่าตอนนี้ท่านก็ไม่ตำหนิใครช่วงนั้นช่วงไฟแรงช่วงเขาเรียกว่าสัททาก้าเวลาช่วงที่มีสัพทาก้าเนี่ยมันจะมีอัตตามาณนะสำคัญโดยที่เราไม่รู้สึกตัว สรัทธา,าเราจะเชื่อในสิ่งที่เรารู้อย่างคือเราเห็นใครเนี่ยจนจนเพ่งโทษเลยแหละถ้าคนอื่นไม่เหมือนกับตัวเองคือคนที่ปฏิบัติต้องไปเห็นตัวนี้ด้วยกันทุกคนอย่างเราศึกษาธรรมะก็เกิดความรู้มีความรู้ที่ตัวเองไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นไม่เคยเป็นอย่างเช่นเราเป็นนักเลงสมาธิใช่ไหม เราก็จะมองว่าคนที่แบบฝึกนั่งสมาธิเนี่ยโอ้ยังอีกไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่ปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วเนี่ยในใจเขาเนี่ยจะเต็มไปด้วยหัวใจจะเต็มไปด้วยน้ำใจคือน้ำใจที่ว่าเนี่ยคือคือเมตตาธรรมนะน้ำใจคือเมตตาธรรม คือท่านไปเห็นความความจริงที่ว่าทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่แสวงหาทางออกจากทุกข์ในความเชื่อของตนทีนี้แต่ละคนก็คนที่เขามีกำลังสติปัญญาขั้นสูงแล้วท่านก็ไม่ตัดสินแล้วแต่แต่คนที่กำลัง เพิ่งเรียนรู้เพิ่งหัดเริ่มในการศึกษากําลังมีองค์ความรู้กําลังมีความเชื่อที่แข็งแกร่งกล้าเนี่ยมันจะมีอัตตาเลยว่ามานะทิฏฐิมานะเนี่ยก็จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเราถึงบอกว่าเมื่อไรที่เรามองว่าเราดีกว่าคนอื่นอยู่อย่างเงี้ย นั่นคือเรายังไม่พ้นจากอัตตาทางนี้ไหมพ้นทางนี้ไหมฮะทางนี้ก็นไหนทางนี้ไหยพ้น คือถ้าเรายังไม่พ้นจากอัตามันก็ยังมีการเปรียบเทียบอยู่ว่าเดี๋ยวเราดีกว่าเขาอย่างเงี้ยเวลาที่เราดีกว่าคนอื่นเราก็จะเหยียบย่ําคนอื่นได้<จ>เดี๋ยวเราเสมอเขาเราก็จะประมาทคนอื่นได้ว่าพอๆกันนี่แหละไม่ต่างอะไรจากเล้าไปหรอกเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าเราด้อยกว่าเขาเนี่ยภายในใจเราก็จะคอยที่จะเอาชนะคนอื่นไม่ชอบเลยที่เวลาที่มีใคร ดีกว่าเราใครที่เกินเราไปมันมันจะไม่ชอบใครดีกว่าเรามันจะไม่ชอบตัวนี้เรียกว่าอัตตาเรียกว่าความสําคัญตัวในความสําคัญตัวเนี่ยมันจะมีความหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่เป็นทุกข์ที่ซ่อนอยู่ภายในมันทําให้ตัวเองอึดอัดทําให้ตัวเองทุกข์ร้อนดิ้นรนอยู่ภายในอัตตา เราเคยเล่าเรื่องนั้นให้ฟังบ้างหรือ,อยังเราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเรื่องนี้เป็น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 ตัวอย่างก็ได้เป็นกรณีตัวอย่างก็ได้เมืนะ่อก่อนตอนนั้นเราเดินทางมาที่สุราษฎร์ธานะนีขึ้นขึ้นเครื่องจากดอนเมืองนะจากดอนเมืองมาสุราษฎรก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะทีนี้ ในระหว่างเที่ยวการเดินทางนั่นน่ะเบาะที่เรานั่งมันเป็นเบาะว่างสามเบาะเรีงยงกันเราก็ได้เบาะริมหน้า,านต่างมันว่างหมดเลยนะทีนี้พอเรานั่งไปได้สักพักหนึ่งเบาะเราก็เหมือนมีบางอย่างกระแทกจากด้านหลังเหมือนกับมีคนเอาเขามาดันดันเบาะอย่างเงี้ยมันก็ เราก็ว่าเาสงสัยจะเป็นเด็กเล่นกันบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเราก็เลยหันไปดูปรากฏว่าเป็นผู้หญิงก็อายุน่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบได้แล้วสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบได้อยู่รุ่นแม่เราก็เลยความรู้สึกแรกนั้นนะเพราะมันเกิดอะไรขึ้น มันรู้สึกว่าการถูกลูกล้ําพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยมันทําให้เรามันทําให้เราสับสนว่าทุกคนเนี่ยควรจะรักษาสิทธิพื้นที่ส่วนตัวเองทุกคนเนี่ยมีสิทธิพื้นที่ส่วนตัวเองนะเราก็เลยย้ายมาอีกเบาะหนึ่งมาเป็นเบาะกลางจากเบาะริมหน้าต่างมาเป็นเบาะกลางนะพอเราย้ายมาเสร็จปุ๊บเราก็ว่าเราพน้นนะจากการกันแก้งแล้วนะ สักพักหนึ่งก็ตามมาอีกแล้วเขา่าเขาลอยอมันก็ทำให้เราสับสนเข้าไปใหญ่อีกเอ้มันเกิดอะไรขึ้นแต่เราไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดนี่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนเขาเนี่แต่ทำไมเราก็เลยหันไปดูมันเกิดอะไรขึ้นเป็นเป็นสองสามีภรรยาริมนั่นก็เป็นภรรยาตรงกลางก็เป็นสามีเขา ใจเราก็ออสับสนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเราไม่เคยเบียดเบียนกันมาก่อนแต่ทําไมเขาถึงมีความยินดีพอใจในการเบียดเบียนเราแต่ความรู้สึกการถูกลุกล้ําพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยมันมันมีความบีบคั้นอยู่มันปีดมันมีความทุกข์บีบคั้นอยู่มันก็เลยอีกเบาหนึ่งเราก็เลย ดูใจที่พยายามจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์เช่นนี้มันก็ไปเห็นว่าไอ้สิ่งที่ทราทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามาเกิดบนโลกใบนี้เราไม่สามารถเลือกได้เลยที่เราจะไปพบคนดีหรือพบคนไม่ดีเหมือนเราไปเรียนในโรงเรียนแห่งใดแห่งหนึ่งเหมือนเราเข้าไปในสังคมห เราไม่มีคือเราจะไม่รู้ได้เลยว่าใครมีความปรารถนาดีหรือใครมีความปรารถนาร้ายเราไม่สามารถเลือกได้ดังใจเราเลยให้เจอแต่คนที่ถูกใจเราอย่างเดียวมันไม่แน่นะมันไม่แน่เลยเหมือนตอนที่เรามาเกิดเวลาที่เรามาเกิดแล้วเราไม่สามารถเลือกได้แต่เมื่อเราได้พอชเชิญกับกับเหตุการณ์เหล่าเนี้ย โดยเฉพาะการถูกลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยมันเป็นทุกข์มากนะมันก็เลยเห็นเหตุแห่งทุกข์ก็คือเราเป็นใครเหรออย่างนี้นะเรากับเขาต่างกันตรงไหน,น,นบางครั้งเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเบียดเบียนเราด้วยซ้ําบางครั้งเราเบียดเบียนคนอื่น โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเราจะถือเป็นเรื่องเป็นราวถือเป็นความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธอย่างเงี้ยมันทำให้เราเสียเวลานะและความจริงก็ปรากฏขึ้นทุกคนล้วนแล้วแต่มีที่มาและที่ไปเป็นของตัวเองทุกคนล้วนแล้วแต่มีเรื่องของตัวเองแต่มันขึ้นอยู่กับระดับ ของความรู้ว่าใครสามารถเรียนรู้นะในสิ่งที่จะสามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อตนนะบางคนใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตก็ยังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอะไรจะสามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตนะก็ไปด้วยความสับสนเหมือนที่เคยกล่าวถึงเรื่องการเกิดสี่ประเภทนะเกิดขึ้นในตระ,ะกูลที่ยากจนนะ ขนแขนไม่รู้จักให้ทานไม่รู้จักรักษาศีลน,นะไม่รู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมก็มนะีอันว่าบุคคลที่มืดมาเขาก็มืดไปนะบุคคลที่เกิดขึ้นมาในตระกูลที่ยากจนขนแขนก็จริงนะแต่เขารู้จักให้ทานรู้จักร,รักษาศีลรู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมก็มี บุคคลที่เขาเกิดในตระกูลมั่งคั่งล่ำรวยแต่เขาไม่ได้รู้จักให้ทานไม่ได้รู้จักการรักษาศีลไม่ได้รู้จักการเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมก็มีเหมือนกันท่าเรียกว่าแม้จะสว่างมาแต่ก็มีความมืดกันที่ไปบุคคลที่เกิดมาในตระกูลที่อ่ะมั่งคั่งล่ำรวย แต่ท่านเหล่านั้นรู้จักให้ทานรู้จักรักษาศีลนะรู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมท่านเหล่านี้ท่านเรียกว่าคนที่สว่างมาแล้วท่านก็จะสว่างไปนะมันขึ้นอยู่กับภูมิของความรู้องค์ของความรู้คือสิ่งที่เราเชื่อนะความเชื่อเมื่อเราเห็นโทษของความเชื่อจนกลายเป็นความสำคัญตัวเราก็จะเริ่ม ไม่เชื่อความสําคัญตัวทรยกว่าทําล e ายอีโก้ทาลายอัตตาของตัวเองลงไปมันจะเป็นการวางใจไว้กลางๆอยู่เรียนรู้ในการวางใจไว้กลางๆมันจะเป็นความรู้เฉพาะตัวที่ว่าอ่าเราสามารถเปิดใจในการเรียนรู้ได้กับทุกๆเรื่องราวที่เกี่ยวข้องโดยที่เราไม่ได้ตัดสินเปิดใจเรียนรู้ได้กับทุกๆ,ๆเรื่องราวโดยที่เราไม่ได้เข้าไปตัดสินนะ คือเรียนรู้เพื่อที่จะหาประโยชน์จากสิ่งที่เราเผชิญนั่นเองนี่แหละคือปัญญาปัญญาที่สามารถยืดหยุ่นได้ในการเรียนรู้ในการเกื้อกูลในการสอหาที่จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรากําลังเผชิญอยู่พวกอย่างที่เรากําลังเผชิญอยู่มันมีมันมีบทเรียนมีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษเราสามารถ ยกขึ้นมาเป็นบทเรียนในการศึกษาได้ตรงนี้เ้าเรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นเองนะก็คือใจที่วางไว้กลางๆปาจจากอาคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลาตรงนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นเองธรรมะไม่ได้บังคับใคร ธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่บัณฑิตพึงจะรู้สึกได้คือรู้สึกตัวและเห็นได้ด้วยตนเองถ้าเรายังไม่รู้สึกตัวเรายังไม่เห็นโทษของความคิดของความเห็นผิดแล้วเราก็ไปให้คะแนนคนนั้นให้คะแนนคนนี้ด้วยตัวเองเชื่อไปเองหรือคิดไปเองเขาเรียกว่าความหลงะหลงอยู่ในทิฏฐิของตนตรงนี้ มีคําถามมาบ้างไหมกี่ครับพระาจย์ครับเราควรทําอย่างไรในการวางใจกับการบีบคันครับสิ่งแรกเลยดูดูในการยอมรับอย่าไปปฏิเสธอย่าไปคัดค้านต้านทานในความบีบคันนั้นดูเพื่อที่จะหาความเป็นกลางของปัญหาท่านเรียกว่าเห็นทุกเราก็ดูนั่นแหละนั่นแหละคือทุกคือความบีบคันเมื่อเราเห็นทุกแล้ว บางทีถ้าใจเราเนี่ยนิ่งมากพอเนี่ยเราจะเห็นเหตุแห่งทุกข์ด้วยคือความยึดมั่นกับบางสิ่งบางอย่างโดยที่เราไม่รู้สึกตัวเมื่อเราไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คาดคิดมันจะมีความขัดแย้งกันอยู่ในนั้นเป็นความทุกข์ความเิีพยบดัเราก็ดูเพื่อที่จะยอมรับและสละคืนโดยที่เข้าไม่ไม่เข้าไป ให้ความสําคัญคือดูในการปรับใจให้เป็นกลางรู้เรียนรู้ในการปรับใจให้เป็นกลางถ้ารยกว่าทําสมาธิไม่ให้มันเอียงไปข้างที่เราเชื่อหรือข้างที่เราไม่เชื่อให้อยู่กลางๆไวนะ้เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองกําลังเผชิญคือทุกยอมรับโดยที่เราไม่ตัดสินคือการสลัดคืนนั่นเองนะคำถามมีดีมากนะทำยังไงดี พรอาจารครับถ้าถ้าอินซียังไม่ถึงเนี่ยมันจะสามารถทําอย่างนี้ได้ไหมครับหรือว่าต้องต้องตัดเข้าลมก่อนครับเอ่อมันขึ้นอยู่กับคนอย่างที่บอกนะมันขึ้นอยู่กับคนที่เผชิญขึ้นอยู่กับอินซีที่ว่านี่แหละบางคนเขาก็จะชนกันเลยเราเชื่ออย่างหนึง่งเมื่อมีคนอื่นเชื่อออกอย่างหนึง่งมันก็จะชนกันมันก็เป็นบทเรียนอย่างหนึง่งนั่นทุกข์ก็จะลามลามไปเหมือนไฟของความขัดแยง้ง เมื่อความเห็นเรามีเมื่อทิฏฐิเรากล้าทิฏฐิคนอื่นกล้าก็จะชนกันอย่างรุนแรงใช่ไหมทีนี้ถ้าเราถอยหรือว่าเขาถอยมันก็จะยังเห็นอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เด่นแต่จะเห็นอยู่ภายในเป็นอย่างนั้นขึ้นอยู่กับสติสมาธิปัญญาของคนนั้นนั่นเองถ้าคนยังไม่มีกําลังสติมากพอก็จะชนกันทะเลาะกันเรื่องความเห็นทะเลาะกันเรื่องทิฏฐินั่นเอง พระอาจารย์เจ้าคะ่ะเมื่อก่อนทํางานแล้วไม่มีใครช่วยนี่ทุกข์มากเลยเดี๋ยวนี้เขานั่งดูเราทํางานเราก็ทําไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเลยนี่เกิดจากการยอมรับใช่ไหมเจ้าคะใช่ใช่ใช่อันที่นี้เราก็เคยเป็นนะที่นี้เราก็เคยเป็นมันชัดมากเลยตอนนั้นตอนนั้นเราบวชใหม่ๆทีนี้พอบวชใหม่เสร็จปุ๊บมันเหมือนกับว่ามีเรา <laughs> ทําอยู่คนเดียว ในความรู้สึกนั้นนะ่ะมันบอกว่าทั้งโลกเนี่ยเราเนี่ยต้องทําอยู่คนเดียวเลยแต่เราไม่รู้ว่าคนอื่นทําเราไม่เห็นคนอื่นไงเมื่อเราไม่เห็นเราก็เลยตัดสินจะตัดสินว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนตัวเองเนี่ยเนี่ยเราเคยเป็นความรู้สึกเนี่ยเรากวาดใบไม้อยู่มันใครโอ้โหแล้วแบบมันกว้างมากพื้นที่นั้นทีนี้ไม่มีใครแล้วแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้มีเฉพาะไอ้ที่เราเห็นแล้วนะ เขาก็มีของเขาที่ต้องทําตรงนั้นมุมนั้นแต่เราไม่เห็นเราเจอแต่เฉพาะหน้าเราพอเราเห็นคนอื่นไม่ช่วยปุ๊บมันไม่หมาย,ย <c oughs> เขาไวหาเรื่องว่างั้นหาเรื่องอยา,าวยวอ,อยากให้เขามาช่วยว่างั้นเถอะอยากให้เขามาช่วยทีนี้พอเรายอมรับว่าต่างคนต่างมีที่มาและต่างคนต่างมีที่ไปเรากําลังต่อสู้กับใจตัวเองมันก็เห็นว่าเราไม่ควรจะไปหวังว่าใครจะมาช่วยเราเราควรพึ่งตัวเองให้เต็มที่ อย่าไปคาดหวังว่าใครจะมาช่วยเราตัวเนี้ยเราเราเห็นนั่นคือการยอมรับตามความจริงได้ใช่แล้วมันหมายเขาไว้ด้วยนะคว <c oughs> ามอยู่หมายเขาไว้เขาไม่ช่วยเราจําไว้ถ้าเราเจอกันเราจะไม่ช่วยเขาแน <c oughs> <c oughs> ่นอน,นจริงๆตัวเนี้ยแต่พอยอมรับได้คือมันเห็นความจริงว่าเออนี่มันเป็นตัวตัวน้อยใจนะ ตัวงอนตัวน้อยใจตัวน้อยใจนี่มัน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 ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วมันมีมีผลร้ายมากเลยถ้าความน้อยใจเนี่ยถ้าเราไม่มีทานเนี่ยมันจะแก้ยากความน้อยใจเนี่ยคือมันอยากได้ดังใจมันใครไม่เป็นเหมือนอย่างที่มันคิดมันก็จะไม่ชอบคนนั้นเลยมันเห็นเหมือนมันคือมันไม่ชอบอะถ้าเขาไม่เหมือนเราเนี่ยมันจะหมายหัวไว้เลย ไอ้ความน้อยใจเนี่ยมีผลมากในการปฏิบัติแล้วมันก็มีมาตั้งแต่เราเป็นเด็กแล้วตัวเนี้ยเขาไม่เหมือนเรามั้วก็ไม่ชอบแล้วก็หมายของเขาไว้เตยว่าเราไม่ชอบ <c oughs> จําไดา้ขอของเล่นพ่อน้อยใจพ่องอนพ่อตอนนั้นตอนนั้นขอรถแข่งทยิย่าตอนนั้นปองหกแล้ว นะอยากได้รถแข่งช่องกาวการ์ตูนกำลังดังเลยนะทีนี้พ่อก็มองว่าเราเนะ่ะโตแล้วจะเอาไปเล่นทำไมของเล่นเนี่ยโตขนาดนั้นแล้วจะเล่นอยู่แล้วอย่างเงี้ยเรายังเข้าใจว่าเราเป็นเด็กอยู่ยังอยากจะให้คนอื่นตามใจคือยังไม่ยังไม่พร้อมในการเรียนรู้นะยังไม่โตถ้าจะพูดภาษาเรางอแงีงง้งอนนีออกจากบ้าน ไปนั่งอยู่ข้างบ้านคนเดียวใต้ต้นไม้เงีบเยบๆ <laughs> เหมือนพระเอกมิวสิกวิดีโองอนแต่ตอนนั้นยังขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยน,นะไม่เป็นนะไปนั่งมือนั่งงอน <laughs> นานอยู่นะจนค่ำอะ่ะหิวข้าวแล้วถึงเข้าบ้าน <laughs> ถ้าไม่หิวข้าวก็ไม่ยอมข้าว ยุงกัดก็ทนเอาเงินนะแต่ความน้อยใจบางบางคนก็สามารถถึงกับฆ่าตัวตายได้อันนี้ก็แล้วแต่ความแข็งแรงของคนแต่ตัวที่จะช่วยแก้แก้ไขความน้อยใจนี้ได้นะคือทานคือน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นช่วยเหลือเราเราช่วยเหลือคนอื่นมันจะแบบทำได้ยากการต่อสู้ด้วยความนำพังการแบกความรับผิดชอบไว้ การทำเพื่อคนอื่นเนี่ยอาน,นิสง์ของทานเนี่ยจะช่วยขัดเกลาให้ใจเราเนี่ยมันขยายขอบเขตของใจกราบเรียนถามผ้าจารย์เช้านี้ก่อนตื่นมานั่งภาวนาฝันถึงครูบาอาจารย์หลายองค์ที่ไม่เคยรู้จักและด้วยความอยากรู้จึงเซิร์ชใน youtube ที่แปดครูบาอาจารย์ที่ฝันมีอยู่จริงเจ้าค่ะ อยากทราบว่าทำไมถึงฝันแบบนี้คะก็เป็นกําลังใจนะครูบาอาจารย์คนที่เห็นคนที่ฝันเห็นในหลวงฝันเห็นครูบาอาจารย์นะฝันเห็นวัดวาเนี่ยศาสนาเป็นนิสัยวาสนาของแต่ละคนนะเป็นความรู้ภายในนะเป็นกําลังใจเป็นนิมิตนะเป็น กาลังใจเป็นขวนัญเป็นกําลังใจนะนยังไงโตโตดูสภาพเออเตโตกราบนมัสการพระอาจารย์นั่งสมาธิดูลมไปเรื่อยๆแล้วลมเบาลงเบาลง จนแทบไม่มีลมหายใจเราควรทำยังไงต่อครับขอบคุณครับให้เฝ้าดูความพอใจและความไม่พอใจไม่ต้องตกใจให้อยู่กับความรู้เฉยๆแม้ลมไม่มีก็ดูความรู้เฉยๆนี่แหละมันจะมีความวิตกกังวลและความกลัวแทรกอยู่ให้เรารู้โดยที่เราพ้นคือเฝ้าสังเกตดูเดี๋ยวลมก็กลับมาเฝ้าดูไปก่อน กี่โมงล้วก็ไม่รู้หกโมงหนึ่งนาทีครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนก็ได้เนาะครับอเอาเท่านี้ก่อนมาเดี๋ยวค่อยนับเวลากันใหม่อีกทีหนึ่งวันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันยามเช้าสาธุสาธุ